บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิต วะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาต วังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชยานเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิ ยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอิ หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชะ นะโสทินานัสสันตุ ปัตถวาสัพเพทุขาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหูปะสะมยัง นังธัมมเต เชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเพพาย พยาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตะ อุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตัน จะมหาราชาตะมัง วังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัจ ฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชยานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสัก สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเต เชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเพตุขาวูปะสเมตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหูปะสะมะยัง นังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวา สังฆรัตนัง โอสถังอุตต มังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสเพโรคาวูปะสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกตาติ จินดามณีปิยังมันตังยะทัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตวาโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตะ วังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิ กินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาสตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยา ชนานะเยมณีจินนาปิยังจะ ทะ นังสัพเพชยาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสเพตุขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตะมังวรัง ปริลาหุหูปะสมานัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเพพยาปูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตะมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปะสเมนตุเต